ก็สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook แล้วก็ เพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันฝนตกนะฮะหน้าร้านตอนนี้ ฝนตกหนักนะครับผม อ่าก็ของเพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้เข้ามาสี่เครื่องนะครับสี่เครื่องครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สภาพน่าจะให้ไปสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ Yamaha พี เอส อาร์ สามพัน นะครับ อ่าโด่งดังจากสมัยอดีตนี่ราคา ค่าตัวเขานี่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องมือสองก็สภาพสวยนะครับ นี่ครับ หน้าตรงหน้าตานะครับ โอ้โหตัวหนังสือยังไม่ลบไม่เลือนเลยดูเลยครับพี่น้อง สวยงามมากนะครับ คีย์ยังขาวจั๊วะเลยนะครับ อ่า อ่า นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดลองนะครับผม อ่า แล้วก็ Roland เอ็กซ์ พี เอส สิบ นะครับ อันนี้ก็โด่งดังของตระกูล Roland ในเรื่องของ Synthesizer นะครับ อ่าวงดนตรีหลายวงก็นิยมนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวก็จะลงแซม แซมไทยให้นะครับผม อ่า สภาพก็ เก้าสิบ เลยครับ สวยๆนะครับ เหมือนกันนะครับผม อ่า พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็เป็น เอ่อ Yamaha พี เอส อาร์ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ก็โด่งดังในอดีตนะครับผม ปัจจุบันก็มีคนใช้อยู่นะครับ เบสนุ่มเสียงแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า นุ่มแน่นเลยนะครับสำหรับ Yamaha พี เอส อาร์ สองพันหนึ่งร้อย เสียบไมค์ร้องได้นะครับ ตัวนั้นก็เสียบไมค์ร้องได้นะครับ ตัวนี้เป็น Synthesizer นะครับผมไม่มีจังหวะนะครับผมจะมีแพดกลองให้นะครับ Yamaha พี เอส อาร์ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ออกก่อน สามพัน นะครับ ตัวนี้ เล่นหมอลำโจ๊ะๆเลยนะครับ ใครอยากได้ก็ ทิ้งกลางมานะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า บ้านดนตรีคีย์บอร์ดนะครับ เพจจริงไม่ปลอมนะครับ ไม่ใช่มิดแต่เป็นมิสนะครับผมอ่า นะครับ ซื้อของจากเราได้รับของแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเสี่ยงอยู่ครับ ซื้อที่อื่นอาจจะถูกกว่านะครับ แต่ไม่ถูกเสมอไปนะครับ อาจจะถูกหลอกได้นะครับ ผมอาจจะเสียเงินหมื่นเงินพันหลายท่านก็โดนมาแล้วนะครับ นี่ครับของเรามีตัวจริงเสียงจริงนะครับ เปิดสองที่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็ที่ จังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะเป็นพระเอกนะครับ ตัวนี้นะครับ เออผมถือว่าเป็นสภาพที่สวยมากเลยครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Korg พี เอ ห้าสิบ เอส ดี นะครับ เอส ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่าสุดยอดเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครได้ไปนี่โอ้โห เรื่องของ Korg พี เอ นี่ผมบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งเป็นสองไม่รองใครนะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ให้ดูโดยรวมเลยนะครับผม สวยงามมากนะครับ อ่า ทุกตัวนี่นะครับ ทุกตัวสนนราคาไม่ไม่ถึงยี่สิบนะครับ แต่ละตัวเนี่ยนะครับ อ่า ก็ราคามีสิบกว่าสิบกว่านะครับผม สิบห้ามั่งสิบสี่มั่งนะครับสิบสามมั่งนะครับ อ่าสำหรับใครที่ได้พวกอ่าเครื่องดนตรีรุ่นพวกนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าดีกว่าเสียงนี่จะดีกว่าพวกรุ่นใหม่นะครับผม แล้วก็ option อะไรก็ดีกว่าเยอะด้วยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะครับ Korg พี เอ ห้าสิบ นี่ผมบอกเลยใครใครได้ไปนี่ถือว่ารีบๆเลยนะอ่าผู้ชมนะ ผมบอกไว้เลยว่าหายากนะครับ ในสภาพที่สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ผมว่ามันสวยนะ เอ่อริ้วรอยนี่แทบจะหาไม่ได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Korg พี เอ ห้าสิบ เอส ดี นะครับ เอส ดี นะครับผม อ่า โอ้เสียงดีมากครับ พวกนี้รำวงนะครับรำวงสามช่านี่ นะครับ ต้อง Korg พี เอ เลยครับ โอเคครับ วันนี้สี่ตัวเข้ามาพร้อมกันใครสนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ ผมพร้อมส่งเลยนะครับ มีกระเป๋าให้เกือบทุกตัวเลยนะครับ มีกระเป๋าให้ไปด้วยพร้อมกับทุกตัวนะครับ อ่าโทรได้เลยครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง เจ็ด ห้า นะครับ มีทั้งเสียงแซมจังหวะลงให้นะครับ แต่สองรุ่นนี้สามรุ่นนี้ลงลงแซมไม่ได้นะครับ ผมอ่าลงเสียงแซมไม่ได้แต่ลงเสียงแต่งได้นะครับ เอาแต่เสียงแต่งก็สวยหรูกินขาดครับผม ก็กิ้งก้างมานะครับ อาจารย์โนรอรับสายอยู่นะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับ วันนี้เข้าสี่ตัวพร้อมกันเลยนะครับผม ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ